โอ้โห ขายได้ยังไงเนี่ยหมดเนี่ย 3.9 ล้าน 5 ห้องนอน 5 ห้องนอน 4 ห้องน้ำมีห้องโถงเปิดคฤหาสน์ติดถนน 2 ด้านด้วยนะและน้ำก็ไม่เคยท่วมด้วย มันจะท่วมยังไงอยู่ใกล้ๆบ้านผมเนี่ยนะครับนี่วันนี้ผมบอยเศรษฐีนาคราชพามาดูบ้านสวยๆอีกหนึ่งหลังเลยนะครับโคตรถูกอ่ะถูกไม่พอโคตรคุ้มอ่ะเข้าธนาคารไม่เสียตังค์สักบาทหนึ่งถ้ายังกู้ไม่ผ่านไม่เสียตังค์เดี๋ยวเจ้าของพากู้เลยอ่ะอยากจะรู้เป็นยังไงตามผมบอยเศรษฐีนาคราชมาเลย มาดูกันว่าความคุ้มค่ามันเป็นยังไงมาเลยมาชมฟรีกันเลย นะครับวันนี้ผมบอยสิทธิราชหามาให้อีกแล้วนะบ้านโคตรคุ้มคุ้มไม่ว่าสิคุ้มแล้วถูกด้วยนะครับหลังเนี้ยเชื่อไหม3ล้าน9เนี่ยหลังเนี้ยเนี่ย3ล้าน9โอ้โหคฤหาสน์เลย200 กว่าตารางเมตรนะพื้นที่ใช้สอยพื้นที่ดิน100 กว่าตารางวาน้ำไม่เคยท่วมอยู่ใจกลางเมืองใจกลางชุมชนใจกลางจังหวัดเลยนะครับท่านผู้ชมใครเข้ามาก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์หน่อยละกันติดถนน2ด้านด้วยนะนี่นะนี่อีกด้านหนึ่งใช่ไหมนี่อีกด้านหนึ่งอยู่ในชุมชนอยู่ในหมู่บ้านเรียกหมู่บ้านหรูเลยของแห่งหนึ่งในจังหวัดหนึ่งแล้วกันยังไม่บอกว่าจังหวัดอะไรนะครับใครเข้ามาก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์หน่อยละกันนะชอบไหมหลังเนี้ย3ล้าน9เดี๋ยวท่านผู้ชมรอคนเข้ามาก่อนถ้าใครเข้ามาก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นานๆหาของดีของดีไม่ว่าหาของถูกด้วยทั้งถูกทั้งดีเข้ามาเลยนะครับอยู่บ้านในใจกลางจังหวัดละกันนะ5ห้องนอนนี่เดี๋ยวพาไปดูในบ้านนี่ดูทุกซอกทุกมุมเลย4ห้องน้ำ2ห้องเขาเรียกว่ามีห้องโถงนะแล้วก็มีห้องครัวด้วยนี่ให้ดูบรรยากาศคร่าวๆก่อนนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามานะครับใครเข้ามาก็ฝากกดไลค์ใครเข้ามาก็ฝากกดแชร์ให้ดูหน่อยละกันนะครับนี่ดูบรรยากาศโดยรอบไม่โดดเดี่ยวไม่เดียวดายแล้วก็ไม่วุ่นวายอยู่อย่างมีความสุขเลยนะครับอยู่ในหมู่บ้านที่เขาเรียกว่าสุขภาพจิตดีแน่นอนนะออกไปนี่ถึงโรงพยาบาลละออกไปนี่หาของกินของใช้เยอะแยะเต็มไปหมดเลย400กว่าคนแล้วขอบคุณมากๆเลยนะครับเป็นบ้านของพี่อ้วนแกเจ้าของชื่อพี่อ้วนอ้าวนี่อุดมสมบูรณ์แน่นอนข้างบนเล่าให้ฟังก่อนนะบ้านหลังเนี้ยหันหน้ามาทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือเหนือก็ได้ตะวันออกก็ได้นะแล้วมีระเบียงรอบด้านเลยนะโอ้โหพื้นที่ที่สอยมันเยอะจริงๆนะครับชอบไหมท่านผู้ชม600กว่าคนละ3ล้าน9หมดเนี่ย3ล้าน9ไม่จริงเขาเรียกไม่ใช่เรื่องจริงเขาเรียกอะไรไหมเรื่องจริงๆเลยไม่ได้มาอิงนิยายไม่ได้ใช้คอนเทนต์เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาไปคุยกับตัวแทนแล้วกันนะคุณลูกเจี๊ยบวันนี้คุณลูกเจี๊ยบมาแต่เป็นบ้านของพี่อ้วนราคาเจ้าของโดยตรงไม่มีบวกแม้แต่1สลึงไม่มีบวกแม้แต่1บาทโทรไปคุยกันได้เลยอ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
น้องลูกเจี๊ยบ
FC พี่บอยทุกท่านนะคะ
สวัสดีน้องลูกเจี๊ยบ
ค่ะ
เดี๋ยวน้องลูกเจี๊ยบยืนยันก่อนที่จะคุยอย่างอื่นไปอีกมากไปกว่านี้นะ
ค่ะ
บ้านหลังนี้ขายเท่าไหร่
3.9 ล้านเท่านั้นค่ะ
โอ้โหงงนี่งงท่านผู้ชม
งงตอนแรกหนูงง หนูคิดว่า7-8 ล้านนะคะพี่บอย
3.9 ล้านเดี๋ยวพามาดูน้องลูกเจี๊ยบน้ำท่วมไหม
ไม่เคยท่วมค่ะ
กี่ปีกี่ปีก็ไม่เคยท่วม
ไม่เคยเลย เราอยู่ที่นี่ด้วย
แล้วทุกคน
เราอยู่จังหวัดนี้ด้วยนะคะ
คุณทุกท่านผู้ชมผมบอยสิทธิราชเป็นคนลพบุรีการันตีให้ตรงนี้เกิดมาแวะขับมารถผ่านมาตลอดเนี่ยไม่เคยเห็นน้ำท่วมมาก่อนเลยนะครับ
อันนี้เคอรี่มาส่ง
อ้าว มีรถขนส่งเต็มไปหมดเลยนะผู้ชม
เซเว่นส่งด้วย
ท่านผู้ชมน้องลูกเจี๊ยบถามก่อนหลังเนี้ยพื้นที่ดินกี่ตาราง
ค่ะ พื้นที่นะคะ ข้างหน้าตรงนี้จะกว้าง 20 เมตรนะคะ ความยาวเนี่ยได้สัก เท่าไหร่100 เมตรได้อยู่เนาะ
ตีไว้
ร้อยกว่า
เอาอย่างนี้
ร้อยกว่าตารางวาค่ะ พื้นที่ใช้สอยในบ้านอ่ะ200 ตารางเมตรเลยค่ะพี่บอยใหญ่แบบ
สองชั้น
มากๆเลย
กี่ห้องนอนนะ
ห้าห้องนอนเลยค่ะ
5 ห้องนอน
สี่ห้องน้ำ
4 ห้องน้ำ
แล้วครัวนี่บิ๊กมากเลยค่ะเซอร์ไพรส์ห้องครัวกับห้องโถงมากเลย
อยู่ตำบลเขาสามยอด
ใช่ค่ะอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีค่ะ
จังหวัดบ้านเกิดผมเองนานๆผมมาบ้านเกิดผมนะไม่ค่อยได้มาบ่อย
ค่ะ
จึงการันตีเสียงแข็งเสียงหนักเสียงแน่นเลยว่าน้ำไม่ท่วม
ค่ะ ไม่เคยท่วมค่ะที่นี่
กู้ธนาคารได้ไหม
กู้ได้ค่ะ
เดี๋ยวเจ้าของพาไปกู้เลยเจ้าของชื่ออะไร
ค่ะ เจ้าของนะคะชื่อพี่อ้วนค่ะ
พี่อ้วนใจดีของเราเนี่ยวันนี้ท่านไม่ได้มาแต่โทรไปหาได้เลย
ค่ะ ค่ะ
น้องลูกเจี๊ยบก่อนจะดูภายในบ้านโอ้โหคนเข้ามากันเต็มเลยขอบคุณมากขอหัวใจ
สวยจริงๆค่ะอันนี้คือแบบการันตีเลยค่ะ
ขอลูกเขาเรียกหัวใจสักคนละ20 ดวงน้องลูกเจี๊ยบ แต่งตัวสวยเลยวันนี้แต่
ขอบคุณค่ะ
หลบนิดนึงหลบจะอ่านป้ายหลบจากป้ายไปหน่อย
อ๋อ นี่
เบอร์ใครเขาล่ะ
เป็นเบอร์โทรพี่อ้วนค่ะ
เบอร์อะไรอ่านนิดนึง
0818185998
ท่านผู้ชมเมมไว้ก่อนจดไว้เลยจดไว้ได้จดไว้เลยหมดเนี่ย3.9 ล้านกู้ธนาคารได้สดลดลงอีกนะ
ได้ค่ะ
081
818
818
5998
5998นี่คือเบอร์พี่ชายใจดีของเราคือพี่อ้วนเป็นทั้งเบอร์โทรเป็นทั้งเบอร์ไลน์โทรไปหาก็เถอะนะฟรีทุกอย่างเข้าธนาคารเดี๋ยวจัดการให้หมดเลยติดถนน2ด้าน
ค่ะ ค่ะ
น้องลูกเจี๊ยบบ้านหลังนี้หันหน้าไปทางทิศอะไร
ทิศเหนือค่ะพี่บอย
มันจะเฉียง
ใช่
ตะวันออกเฉียงเหนือก็ได้เหนือก็ได้
ค่ะ หนูไปนั่งข้างในมาเนี้ยคือร่มมากแล้วก็ลมนี่โชยตลอดเลยคืออากาศดีมากๆต้องบอกไว้ก่อนนะคะก็คือจะให้เห็นว่าสิ่งแวดล้อมอะค่ะข้างๆบ้านเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของบ้านพี่ๆราชการก็จะอยู่แบบเงียบสงบแบบอุ่นใจแบบปลอดภัยนะคะไม่เสียงดังแน่นอนค่ะ
คนลพบุรีมาซื้อได้คนต่างจังหวัดมาซื้อดีคนที่ทำราชการอยู่จังหวัดลพบุรีทหารตำรวจข้าราชการอยากจะไม่ต้องไปผ่อนนะค่าผ่อนบางทีเอามาจ่ายค่าบ้านตรงนี้กู้ธนาคารก็ทำได้หรือคนที่กลัวน้ำท่วมแบบโอ้โหหวาดระแวงมาที่นี่ได้เลย
ค่ะ ค่ะ
หรือใครต้องการขยายครอบครัวก็มาที่นี่ได้เลย
ค่ะ
ไปน้องลูกเจี๊ยบพาไปดูในบ้านซะหน่อยหนึ่งท่านผู้ชมเดี๋ยวลองไปดูกันนะข้อมูลเดี๋ยวผมให้อย่างละเอียดเลยนะครับอย่าลืมนะเบอร์พี่อ้วน0818
ค่ะ ค่ะ 8185998
ถนนหน้าหมู่บ้านนี่อย่างกว้างเลย
ใช่เป็นถนนหมู่บ้านเอราวัณนะคะ
เดี๋ยวน้องลูกเจี๊ยบหยุดหยุดชื่อหมู่บ้านอะไรนะ
ค่ะ หมู่บ้านเอราวัณค่ะพี่บอย
หมู่บ้านเอราวัณ
ค่ะเนี่ยหมู่บ้านของเราอ่ะไม่ได้เข้าลึกเลยก็คือหมู่บ้านติดกับถนนใหญ่เลยค่ะ
เมนเลย
ใช่ติดกับถนนสี่เลนนะคะแล้วฝั่งตรงข้ามก็จะมีหมูกระทะมีเซเว่นเซเว่นมาส่งด้วยมีแบบ
โอ้โห
ตลาดแบบชุมชนใหญ่จริงๆค่ะ
เอาอย่างนี้ใครรู้จักสี่แยกเอราวัณลพบุรีนี่ต้องรู้จักใหญ่โตเลยนะ
ค่ะ อ่า จริงค่ะแล้วก็ ห่างจากโรงพยาบาลแค่โลเดียวเองค่ะพี่บอย
โรงพยาบาลประจำจังหวัดเลย
ใช่ค่ะ
โรงพยาบาลพระนารายณ์เรียกง่ายๆ
อือหือ
เมื่อก่อนเขาเรียกโรงพยาบาลลพบุรีเดี๋ยวนี้ก็เปลี่ยนชื่อเป็นโรงพยาบาลสมเด็จพระนารายณ์มหาราช
ค่ะ ค่ะอุ่นใจ
ห่างจาก กิโลกว่า
โลเดียวค่ะ
นี่คุณลูกเจี๊ยบมานี่นิดนึงไหนลองเปิดประตูปิดประตูให้ดูหน่อยดิ
ค่ะอันนี้เรา บ้านเลขที่ 75/103 หมู่ 1 นะคะ
น้องลูกเจี๊ยบปิดประตูก่อนปิดประตูก่อน
ปิดนะ
ปิด ปิดมาทางนี้นี่
ค่ะ
จะให้ดูเบอร์เผื่อบางคนเมื่อกี้ไม่ชัดเจนเรื่องเบอร์นะครับ
818
081815 818
5998
5998ปิดประตูเลยนี่ท่านผู้ชม
ค่ะ แล้วก็จะบอกไว้ว่าที่เนี่ยเป็นการประปา
ส่วนภูมิภาค
ภูมิภาคนะคะ
นี่ท่านผู้ชมเวลาผมบอยเศรษฐีไลฟ์สดนะผมปลดเขาเรียกว่าให้ดูหมดเปลือกเลยบ้านเลขที่อะไรนะ
ค่ะ บ้านเลขที่ 75/103 หมู่ 1 ค่ะเขาสามยอดอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีค่ะ
ไปดูดวงไปดูฮวงจุ้ยไปดูเลขที่เอาละกันบางคนที่ต้องการหาเลขนะครับ
บ้านเลขที่ดีมากคือเข้ามาเนี่ยหนูเห็นแบบบ้านนี่แบบดูดซับดูดเงินดูดทองเลยอะคือแบบเป็นตำแหน่งที่ดีมากๆหนูเข้ามานี่ว้าวเลยค่ะ
ฮวงจุ้ยมันดี เอ๊ะน้องลูกเจี๊ยบอยู่ในชุมชนนี่มันวุ่นวายไหมตรงนี้
ค่ะ หนูมาอยู่เนี่ยหนูยังไม่ได้ยินเสียงดังเลยค่ะเรามาถ่ายทำกันตรงเนี้ย2 ชั่วโมงแล้ว
สงบ นี่ ขอชมนิดนึงคุณป้าเนี่ยหัวใจดีมากรอบบ้านเนี่ยมาผูกสายสัมพันธ์ให้แล้วนะคุยดีอัธยาศัยดีกันทั้งหมดเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วของกินไม่ต้องกลัวของใช้ไม่ต้องกลัวเจ็บป่วยไม่ต้องกลัวโรงพยาบาลเซเว่นและสะดวกซื้อล้อมเราไว้หมดแล้ว
ค่ะ
ร้านสะดวกซื้อส่งถึงไหม
ส่งค่ะเซเว่นก็มาส่งด้วยค่ะพี่บอย
ถ้าไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนพิมพ์คำว่าหมู่บ้านเอราวัณ
ค่ะ
มาถึงเลยหมดหนี้ 3.9 ล้านยืนยันเหมือนเดิมไหม
ยืนยันเหมือนเดิมค่ะ
ซื้อสดลดได้อีกยืนยันไหม
ลดได้แล้วก็ถ้าลูกค้าจะกู้เนี่ยยังไม่ต้องวางเงินมัดจำก็ได้นะคะพี่อ้วนพาไปธนาคารให้
เดี๋ยวทางพี่อ้วน พาไปเช็คเครดิตบูโรก่อนไปเช็ค
ค่ะยินดี
statement ถ้ามันไม่ติดอะไรเดี๋ยวเขาประสานให้หมดเลยนี่น้องลูกเจี๊ยบขนาดค่ะ
คือมันเป็นคฤหาสน์ได้เลยอะค่ะพี่บอยซึ่งสร้าง7-8
ดูที่
ล้านยังไม่ได้เท่านี้เลย
สมัยนี้ไม่ได้ใช่ไหม
จริงคือเนื้อที่มันอลังการมากสำหรับครอบครัวใหญ่ได้เลยอะค่ะ
เอ๊ะถามน้องลูกเจี๊ยบก่อนตรงนี้จอดรถได้กี่คัน
ค่ะ อุ้ยจอดได้เป็น7-8 คันเลยค่ะเฉพาะในบ้านนะ
เป็น10
พี่บอยนับดูดิ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 คันได้ค่ะ
ถ้ารถยนต์เนี่ยเป็น10แต่ถ้ารถจักรยานยนต์เนี่ยเป็น100นี่ท่านผู้ชม
ใช่แล้วคือมันไม่ต้องทำความสะอาดมันปูกระเบื้องให้หมดเลยค่ะพี่บอย
ดูดิ ปูกระเบื้องรอบด้านแล้ว
ใช่
เอ๊ะตรงนี้อย่างที่บอกประปาก็เป็นประปาภูมิภาคไฟฟ้าก็มีอินเทอร์เน็ตน้องลูกเจี๊ยบยืนอยู่เฉยก่อนนี่ท่านผู้ชม
ภูมิภาคค่ะ ค่ะ สายอินเทอร์เน็ตอยู่นี่เต็มไปหมดเลย
นี่ อินเทอร์เน็ตระยงระยางไปหมดเลยแล้วการันตีด้วยว่าน้ำไม่ท่วม
ค่ะ ค่ะ
การันตีด้วยว่าตรงนี้มาอยู่แล้วเนี่ยถือว่าของกินของใช้การเดินทางสะดวกมากพื้นที่ดินท่านผู้ชม100ตารางวากว่านิดนึงพื้นที่ใช้สอย2ชั้นเนี่ย5ห้องนอน4ห้องน้ำเนี่ย200 กว่าได้ไหม
ค่ะ 200 ตารางได้ค่ะพี่บอยแล้วรั้วเนี่ยอุ่นใจได้เลยนะคะเป็นรั้วเนี่ยรั้วเหล็กอะค่ะอย่างดีเลยอะค่ะพี่บอยทั้งสี่ด้านเลย
2 นี่ ใครมานะลองมาดูก่อนถ้าหมู่บ้านไหนนะถือว่าโอเคเนี่ยจะไม่ค่อยมีป้ายประกาศขายหมู่บ้านนี้เขาเรียกว่าป้ายประกาศขายน้อยมาก
ใช่เข้ามา เพิ่งจะเห็นเนี่ยค่ะสองหลัง
คือง่ายๆมันขายก็อยู่แล้วด้วยเศรษฐกิจอย่างนี้แต่หลังเนี้ยถือว่าคุ้มค่ามากและเป็นหมู่บ้านที่มีคุณภาพอยู่อำเภอเมืองท่านผู้ชมอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีบ้านเกิดผมเองนี่แหละนี่
ค่ะ ตำบลเขาสามยอดอำเภอเมืองลพบุรีค่ะ
นี่ให้ดู
หมู่บ้านเอราวัณติดถนนสี่เลนเลยค่ะ
ชื่อหมู่บ้านเอราวัณหน้าหมู่บ้านก็คือติดถนนสี่เลนเส้นเอราวัณสี่แยกเอราวัณมาเลยอะนะ
ถูกต้องค่ะ
นี่น้องลูกเจี๊ยบ
เนี่ยมีพื้นที่ใช้สอยรอบบ้านอีกแล้วมีไฟสว่างตลอดเลยค่ะพี่บอย
ไฟรอบด้านไฟรอบบ้านเพื่อนบ้านรอบทิศรอบทางเลยเดี๋ยวถ้าไปดูข้างบนเนี่ยจะสวยกว่านี้อีก
ค่ะ ใช่ใช้วัสดุอย่างดีค่ะว้าวมาก
เอ๊ะเบอร์คุณอ้วนพี่อ้วนโทรติดต่อ
จำได้แม่นเลยค่ะ 0818185998
อ้าวท่านผู้ชม5ห้องนอนนะไม่ใช่4ห้องนอน
5ห้องนอน4ห้องน้ำ1ห้องโถงใหญ่ซึ่ง1ห้องโถงใหญ่เนี่ยสามารถกั้นห้องได้อีก2ห้องเลยนะคะ
เดี๋ยวไปดูกันข้างในแต่ก่อนเข้าไปดูเนี่ยขอหัวใจสักคนละ20ดวง30ดวงกดมาเถอะไม่เสียตังค์ท่านผู้ชมมีแต่ได้ก็ได้นะดึงพลังบวกเข้าตัวกันนะนี่ให้ดูรอบบ้านก่อนเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนก็จะเห็นนะครับนี่ดูดิการจอดรถไม่ต้องกลัวนะกลางค่ำกลางคืนมาเนี่ยนะที่จอดรถเพียบไม่ต้องไปจอดข้างถนนหรอกแค่หน้าบ้านเรานี่ก็เต็มพิกัดแล้วในบ้านเราเนี่ยนะเนี่ยจอดไม่หวัดไม่ไหวเลยหรือน้องลูกเจี๊ยบตรงนี้จะมาทงเขาเรียกว่า
ค่ะ ค่ะ
ทำลงจอดรถด้านหน้าบ้านได้ไหม
ก็ทำให้ไว้แล้วด้านข้างค่ะ
ถ้าไม่พอมาตรงนี้เลย
หนูว่าจัดสวนต้นไม้ก็ดีค่ะสดชื่น
มาปลูกต้นไม้ได้เลย
ได้ค่ะ
นี่น้องลูกเจี๊ยบ
ค่ะ
แล้วข้างในบ้านเนี่ยนะมีระเบียงรอบด้าน
ถูกต้องค่ะ
ข้างบนมีแต่ระเบียงท่านผู้ชมที่ดินตรงนี้ เข้าธนาคารได้ท่านผู้ชม
ได้
ซื้อสด3.9 ล้าน
ค่ะ
แต่ถ้าจะซื้อกู้ธนาคารเดี๋ยวพี่อ้วนจูงมือพาไปคุยกับแบงค์ให้
ถ้าบอกไว้ก่อนนะคะถ้าซื้อสดเนี่ยวางมัดจำแค่100,000 บาทเท่านั้นแต่ถ้าลูกค้าจะกู้นะคะโทรหาพี่อ้วนได้เลยยังไม่ต้องวางมัดจำนะคะยังไม่ต้องวางอะไรทั้งนั้นมาคุยกับพี่อ้วนแล้วก็เดี๋ยวพาไปดำเนินเรื่องธนาคารให้ค่ะ
100,000 บอกว่ามาจากช่องบอยเศรษฐีนาคราชก็ได้ ท่านผู้ชมผมไม่รู้ว่าทางแอปสีฟ้าแอปสีแดงสัญญาณชัดไหมถ้าชัดฝากพิมพ์ว่าชัดหน่อยแล้วกันนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวไปดูภายในกันสักนิดนึงนี่ท่านผู้ชมนี่ขอบคุณทุกคนที่เข้ามานะครับไปดูในบ้านกันนิดหนึ่งนี่ท่านผู้ชม
ค่ะ
นี่เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันนะครับ นี่
อ๋อค่ะ ค่ะ
น้องลูกเจี๊ยบเดี๋ยวพาดูในบ้านนิดนึง
ขอบคุณค่ะเพื่อนบ้านชวนคุยน่ารักมากคุณป้า
คุณป้าชวนคุย
ใช่ค่ะ
เอฟสีแดงเอฟสีฟ้าสัญญาณชัดไหมอ่ะ
พี่บอยดูประตูนี้ก่อน
ถ้า ประตูอะไร
เนี่ยประตูเนี่ยเราล็อกได้หลายชั้นเลยใช้ประตูใช้วัสดุอย่างดีเลยนะคะนี่เป็นไม้เนื้อแท้นะคะไม้โบราณไม้เก่า
ไม้เนื้อแข็งเลย
ใช่ค่ะแข็งไม่มีปลวกแน่นอนค่ะ
บ้านหลังนี้เอาง่ายๆไม่ต้องตรงประตูหรอกน้องลูกเจี๊ยบไปตรงไหนเนี่ยเคาะดูวงกบไม้ก็ไม่มีเขาเรียกว่าปลวกไม่กิน
ค่ะ ค่ะ
อ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ
ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ค่ะทุกคน
มีประตูมุ้งลวดด้วย
นี่มุ้งลวดให้อีกชั้นหนึ่งว้าวมากเป็นแบบหินแกรนิตค่ะพี่บอย สวยมาก
หรือ ลายหินอ่อนเลย
ใช่ค่ะ
นี่ผู้ชมใครว่าสวยบ้างน้องลูกเจี๊ยบเดินเข้าไปอีกนิดนึงถ้าใครว่าสวยฝากพิมพ์สวยหน่อย
หนูชอบผ้าม่านอ่ะเขาจัดโทนสีได้แบบ หรูหรามาก
มคือบ้าน
แล้วไฟนี่คือสวยมากๆเลยค่ะ ต้องมาเห็นนะคะเนียบมากเขาทำเนียบจริงๆค่ะ
อ่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวรอมาดูนิดนึงนะครับนี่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 โอ้โห บรรยากาศข้างในห้องนี่สวยงามมากๆเลยนะครับ อันนี้เรียกว่าห้องอะไร
อันนี้เรียกว่าห้องโถงค่ะพี่บอยที่หนูบอกอะสามารถกั้นห้องได้อีก2ห้องเลยค่ะ เป็นห้องโถงใหญ่ ค่ะ
ถามนิดนึงน้องลูกเจี๊ยบตรงนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลอะไรนะ
ตำบลเขาสามยอด อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรีนะคะ ชื่อหมู่บ้านเอราวัณ ซึ่งหมู่บ้านเนี้ยไม่ต้องเข้าไปลึกเลยนะคะ หมู่บ้านเราติดถนน4เลนเลยค่ะ
อยู่หน้าหมู่บ้านเลย อยู่ใกล้ๆสี่แยกเอราวัณลพบุรีอยู่ใกล้ๆโรงพยาบาลลพบุรีหรือโรงพยาบาลสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะ
ค่ะ ห่างกันแค่โลเดียวค่ะ แล้วก็เซเว่นของมาส่งทุกอย่างค่ะ
อย่างนี้คนเฒ่าคนแก่ก็อยู่ได้ดิ
สบายเลยหนูชอบอากาศมากค่ะ แล้วก็มีเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านนี่ก็จะอายุรุ่นป้าแล้วค่ะ
อยู่แบบสงบ
ใช่ค่ะ
ไม่วุ่นวายเช้าขึ้นมาก็ใส่บาตรเช้าขึ้นมาก็รดน้ำต้นไม้กันอย่างมีความสุขเลยอ่ะเดี๋ยวเราจะอยู่เฉยๆกันนิดนึงนะท่านผู้ชมเดี๋ยวขออนุญาตหมุนตัวก่อนผ้าม่านนี้มีให้หมดหลังเลย
มีให้ทุกอย่างค่ะ
มีผ้ามงมีผ้าม่านมีให้ครบทุกอย่างเลยนะอันนี้2ชั้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เป็นบ้าน2ชั้นนะโอ้โหสวยจึ้งสวยแทงตาสวยสะดุดเลย
หนูไปที่ไหนคือมันไม่กว้างไม่ใหญ่เท่านี้ค่ะ แล้วเราสร้างเองอ่ะน่าจะ7-8
F
ล้านได้ค่ะพี่บอย
โอ้เฉพาะที่ดินเปล่านี่ก็โคตรแพงแล้วเป็นโฉนดคุดแดงด้วยนะ
ใช่ คุดแดงค่ะ
ท่านผู้ชมหลายคนถามมานะผมการันตีด้วยชื่อเสียงของผมนะครับใช้ชื่อเสียงผมเลยเพราะผมคนลพบุรีและบ้านผมเนี่ยห่างจากตรงเนี้ยไม่ถึง10กิโลเกิดมาก็เห็นตรงนี้แล้วนะครับเรียนตั้งแต่ประถมมัธยมอยู่ในย่านนี้รู้จักแถวนี้ดีน้ำไม่เคยท่วมมาก่อนนะครับยังไงก็ไม่เคยท่วมพื้นที่ดิน100กว่าตารางวาพื้นที่ใช้สอยเนี่ย200กว่าตารางเมตร5ห้องนอน4ห้องน้ำเขาเรียกว่า1ห้องโถง1ห้องครัวแล้วก็มีพื้นที่ใช้สอยรอบบ้านนี่เต็มพิกัดเลยอ่ะน้องลูกเจี๊ยบเดี๋ยวเราไปดู
พาไปดูห้องนอนนะคะ อันนี้คือห้องโถง ส่วนอันนี้เป็นห้องนอนใหญ่นะคะ
น้องลูกเจี๊ยบเดี๋ยวข้างในเนี่ย
มีห้องน้ำในตัวด้วยค่ะ
ต้องฟังน้องลูกเจี๊ยบหันหน้าพูดกับกล้องนิดนึงเพราะเสียงมันจะไม่ได้ยินนะ
ค่ะอันนี้เป็นห้องนอนใหญ่เลยนะคะ แล้วก็มีห้องน้ำในตัวด้วยค่ะ
นี่นะ นี่เรียกว่าห้องนอนใหญ่ใช่ไหม
ใช่ค่ะพี่บอย นี่ห้องน้ำนี่แบบทันสมัยมากๆเลยค่ะ
ท่านผู้ชมเดี๋ยวใจเย็นๆมองไปกับผม
สะอาดสะอ้านมาก ต้องให้กล้องแพนมาค่ะ
เดี๋ยวดูก่อนนี่อันนี้ห้องชั้นล่างนะสวยไหมท่านผู้ชมถ้าสวยฝากพิมพ์สวยหน่อยละกัน
ต้องบอกไว้ก่อนนะคะว่าชักโครกฝักบัวยังไม่เคยผ่านการใช้งานค่ะ
ขอดู
มาดูเลย
เดี๋ยวขอดูนิดนึงนี่ท่านผู้ชมนี
ทำให่ม่เอี่ยมเลยค่ะ
ปูกระเบื้องเต็มเลยตั้งแต่พื้นยันผนังยันเพดานเลยยันฝ้าเลยนะครับอันนี้คือห้องนอนชั้นล่าง
ค่ะ ค่ะอันนี้ห้องน้ำ
ห้องน้ำ แสดงว่าคนแก่เนี่ยอยู่ตรงนี้เหมาะเลย
เหมาะเลยค่ะ ไม่ต้องขึ้นกระได
มาถึงตรงนี้แล้วน้องเจี๊ยบขอเบอร์อีกสักรอบหนึ่งเบอร์พี่อ้วนเบอร์อะไรนะเจ้าของ
ค่ะ 081 818 5998
อีกรอบหนึ่งจำไม่ได้สิ
081 818 5998
เป็นบ้านที่รีโนเวทแล้วยังไม่มีใครมาอยู่เป็นบ้าน
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่บ้านมือหนึ่งท่านผู้ชมแต่ไม่ได้เขาเรียกว่าไม่ได้โทรมไม่ได้อะไรเลยนะผ่านการรีโนเวทผ่านการปรับปรุงมานานนะเป็นบ้านของพี่อ้วนแกเองเลยอะนะ
ค่ะ ใช่ยังไม่มีใครมาอยู่นะคะ
สบายใจได้เลยนะครับ
อันนี้จะเป็นห้องนอนที่สองค่ะขนาดห้องนอนเนี่ยกว้างเท่ากัน
ไป
แต่ว่าห้องนอนตรงเนี้ยจะไม่มีห้องน้ำ
อุ้ยมีห้องใต้บันไดด้วย
มีค่ะ มีไฟ มีที่เก็บของด้วยค่ะพี่บอย
เดี๋ยวขอดูห้องนอนห้องนี้หน่อยห้องนอนห้องนี้ก็คือว่าเป็นห้องนอนห้องที่2ที่อยู่ชั้นล่างนะ
ต้องค่ะ
จาก5ห้องที่ห้องนอนทั้งหมดดูฝ้าท่านผู้ชมเป็นฝ้าหลุมนะฝ้าสเต็ปนะแล้วก็ติดผ้าม่านไว้ให้หมดเลยอันนี้
ค่ะ มาก
ถือว่าอยู่ได้อย่างมีความสุขเลยนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดูห้องอื่นกันต่อนะครับเอ๊ะ
ค่ะ เราไปดูห้องครัวดีกว่า
น้องลูกเจี๊ยบ
ค่ะ
อย่างนี้นะพี่อ้วนนี่มาชมได้ทุกวันไหม
ได้ทุกวันค่ะ
ขอให้โทรบอกแกหน่อยนึง
ค่ะ
บอกว่าบ้านที่ขาย3 ล้าน 9อยู่ที่หมู่บ้านเอราวัณอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี
จังหวัดลพบุรี
ไปเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับเดินกันไปเรื่อยๆนะครับผมเสาเป็นเสาโรมันนะสไตล์โรมันเลยนะครับ
ค่ะ คือหนูเข้ามาเนี่ย หนูว้าวมาก คือห้องครัวนี่ใหญ่มาก
เราว้าวตรงที่ว่าพื้นที่มันเยอะ
ใช่ค่ะพี่บอย
ว้าวชั้นที่2คือราคามันถูก3 ล้าน 9ได้ทั้งหมดบ้านพร้อมที่ดินพร้อมทุกอย่างที่เห็นนี่เลยค่าโอนก็ออกให้ซื้อสดลดให้อีกแล้วว้าวต่อน้องลูกเจี๊ยบ
ค่ะ
ถ้าจะคือกู้ธนาคารพี่ชายใจดีของเราพี่อ้วนเนี่ยเดี๋ยวจูงมือพาไปซื้อเลย
ค่ะ
ขอโทษจูงมือพาไปทำเรื่องไปตรวจเช็คที่บูโรผ่านไหมถ้าไม่ผ่านเดี๋ยวคืนเงินเขาเรียกว่ายังไม่ได้วางเงินดิ
ค่ะ ยังไม่ต้องวางเงินค่ะ ถ้าลูกค้าจะกู้แบงค์ไม่ต้องวางเงิน แต่ถ้าลูกค้าจะซื้อสดวางมัดจำแค่100,000 บาทค่ะ
แค่100,000 บาทเท่านั้น
ค่ะ
เดี๋ยวขอดูตรงนี้ดูว่าเป็นยังไงบ้างนะ
อันนี้เป็นครัวเป็นแบบนี้เลยค่ะพี่บอย เป็นที่เก็บของอะไรที่อีกคือกว้างมากๆเลยค่ะ
เดี๋ยว ที่เก็บของเนี่ยจะเก็บอะไรก็เก็บไปเถอะมี
ค่ะ ตรงนี้มี3ช่องเลยค่ะพี่บอย
เพียบเลย ที่ใช้สอยเพียบเลยนะครับนี่ท่านผู้ชมดูตรงนี้ดินี่แค่ในห้องครัวนะครับอ้าวชอบไหมท่านผู้ชมถ้าชอบฝากพิมพ์ชอบมาหน่อยละกันนะครับ
แล้วก็มีห้องน้ำอีกค่ะพี่บอย
มีห้องน้ำอีก
ใช่
เดี๋ยวขอดูนิดนึงโอ้โหคนเข้ามาชมกันเต็มเลยขอบคุณมากๆเลยนี่แค่ในห้องครัวใช่ไหม
ใช่ค่ะ อันนี้ห้องครัวมีห้องน้ำด้วยนะคะ
สรุปว่าบ้านหลังนี้5ห้องนอน4ห้องน้ำมีห้องครัวมีห้องโถงแต่ข้างล่างเนี่ยนะมี2ห้องนอน2ห้องน้ำแล้วก็ห้องโถงแล้วก็ห้องครัวส่วนข้างบนเนี่ยที่เหลือจะเป็นห้องนอนกับห้องน้ำแล้วก็เป็นระเบียงรอบบ้านเลย
ค่ะ ค่ะ แล้วหนูอ่ะ หนูเข้ามาคือห้องน้ำทุกห้อง ไม่เคยมีใครใช้จริงๆ ใหม่จริงๆค่ะ
เขารีโนเวทไว้ให้ใหม่เอี่ยม
ใช่ยังไม่ผ่านการใช้งานเลยนะคะ
นี่ด
ไม่ใช่บ้านเก่านะ
ู
ก็คือมาทำใหม่หมดอะค่ะ
โอเคมาดูหลังนี้ข้างหลังหน่อยนะลูกเจี๊ยบ
อุ้ยข้างหลังนี่ตากผ้าซักล้างทำพื้นที่กิจกรรมได้เลยอะค่ะ มีไฟส่อง สว่างตลอดแล้วเขาปูกระเบื้องหมดเลย
นี่ ซักผ้าไม่ต้องไปตากที่อื่นนี่ข้างหลังบ้านนะท่านผู้ชมแล้วดูลุงรู้รั้วเนี่ยสบาย
ความปลอดภัยนี่คือสุดยอดมาก
สบายใจได้เลยนะนี่ไปดูในบ้านกันต่อท่านผู้ชมนี่ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมกันนะครับอ่ะพอดูในบ้านเสร็จผ่านห้องครัว
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดู
จะเป็นสไตล์สีชมพูขาว
เอ้ยในครัวนี่ปูกระเบื้องหมดเลย
ปูกระเบื้องหมดเลย
เต็มพื้นที่เลยท่านผู้ชม
คุ้มมากๆเลยค่ะ
อย่าลืมนะถ้าใครชอบใครว่าสวย
หนูยังคิดเลยว่าเขาขายขาดทุนหรือเปล่าพี่บอย
โทรมาเบอร์นี้0
0818185998 พี่อ้วนค่ะ
อีกรอบหนึ่ง
0818185998 คุณอ้วน
อ่ะชั้นหนึ่งว่าสวยแล้วไปดูชั้นสองกันต่อนี่ท่านผู้ชมอย่าเพิ่งหนีไปไหนนะไปดูชั้นสองกันอยู่
ค่ะ หนูชอบบ้านนะปกติหนูคิดว่าบ้านที่อื่นนะมันจะต้องแบบว่าแออัดแต่หนูเข้ามาเนี่ยมีลมเข้ามาด้วยอะค่ะพี่บอยมันเย็นมากเลยบ้านหลังเนี้ย
มาเขาเรียกว่าผ้ามงผ้าม่านทำให้หมดแล้ว
ค่ะ
ไปน้องเจี๊ยบเดินไปชั้นสองเลย
โอ้ยแล้วไม้นี่แบบเดินมาไม่มีเสียงออดแอดเลยค่ะพี่บอย
เป็นไม้จริง
แน่นมาก
ปลวกไม่มีแน่นอน
ไม่มีค่ะแน่นจริงๆค่ะเนี่ยแล้วไฟตรงเนี้ยสวยมาก
โอ้ เดี๋ยวไปดูกันขึ้นไปน้องลูกเจี๊ยบเดินขึ้นไปก่อนเดี๋ยวเดินตามขึ้นไปกันนะท่านผู้ชมเดี๋ยวตามน้องลูกเจี๊ยบกันขึ้นไปนะครับเนี่ยนะเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงท่านผู้ชมกล้องอาจจะสั่นนิดนึงนะตามผมบอยสิทธินคราชมาเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับโอ้โหบันไดค่อนข้างจะโอเคอยู่นะครับคนเฒ่าคนแก่อยู่ชั้นล่างได้นะครับถ้าไม่อยากขึ้นบันไดนะ
ค่ะ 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 ข้างล่างมี2ห้องนอนนะคะ2ห้องน้ำนะคะเผื่อลืมนะคะ1ห้องโถงแล้วห้องโถงใหญ่สามารถกั้นห้องได้อีกส่วนข้างบนนี้จะเป็นห้องนอน3ห้องใหญ่เลยค่ะแล้วมีห้องน้ำทั้ง 2ห้อง
เดี๋ยว น้องลูกเจี๊ยบช้าๆท่านผู้ชมบอกพูดเร็วจะรีบไปไหนช้าๆนิดนึงเขาฟังก็ไม่ทัน
โอเค ค่ะ
ข้างบนเนี่ยกี่ห้องนอนนะ
ข้างบนนะคะ3ห้องนอน2ห้องน้ำค่ะ
อยู่ที่ตำบลเขาสามยอดอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีอยู่ในศูนย์ราชการอยู่ในโรงใกล้ๆโรงพยาบาลลพบุรีพูดง่ายๆอยู่ใกล้ๆสี่แยกเอราวัณอยู่ในหมู่บ้านเอราวัณเลยอ่ะขอดูห้องนอนห้องนี้ก่อนน้องเจี๊ยบ
อำเภอเมือง ค่ะ ห้อง master ห้อง master ค่ะ
เดี๋ยวมีห้องนอนใหญ่อีกนะนี่
เขาใช้วัสดุดีหมดเลยค่ะพี่บอย
อันนี้เป็นห้องนอนเล็กนะท่านผู้ชม
ค่ะ
อันนี้นี่คือมีห้องน้ำในตัวด้วย
ใช่แล้วห้องน้ำอ่ะอันนี้เป็นสไตล์แบบว่าสวยมากๆเลยค่ะพี่บอย
นี่ ดูนะ
นี่ห้องน้ำอันนี้สวยจริง
นี่ท่านผู้ชม มีหลายห้องนอนแล้วที่มีห้องน้ำในตัวนะ
ใช่แล้วก็ตรงเนี้ยเรามีระเบียงด้วยนะคะ
แล้ว ออกไปไหนแล้วตรงนั้น
ก็ออกไปสูดอากาศกันได้แล้วมันเป็นระเบียงที่เราทำไว้วนนะคะ เนี่ยที่พี่เขาเจ้าของบ้านเขาทำเดินเดินนะคะออกกำลังกายก็ได้
ให้รู้ว่าบ้านหลังนี้ออกด้านหลังได้แต่เดี๋ยวเราไปดูห้องนู้นกันว่ามันออกยังไง
ค่ะ ค่ะ
ไปดูอีกห้องหนึ่งนะลูกเจี๊ยบอย่าลืมนะท่านผู้ชมใครชอบนี่ก็คือพิมพ์ชอบมาหน่อยละกัน
ค่ะ
ไปห้องนี้กันน้องเจี๊ยบนี่อ้าวนี่ดูมันลงบันไดที่ผมมาเมื่อกี้นะ อ่ะมาดูห้องนี้หน่อยพาไปดูหน่อยน้องลูกเจี๊ยบ
ค่ะ ห้องนี้นะคะห้องนี้จะไม่มีห้องน้ำนะคะแต่ว่า ขนาดห้องนอนเนี่ยเท่ากันเลยค่ะพี่บอย ค่ะ
น้องลูกเจี๊ยบแหวกม่านเน้นหน่อยหน่อยหน่อยเป็นประตูออกได้แต่ยังไม่ให้ออกดูห้องนี้เป็นประตูออกไประเบียงได้
ค่ะ ค่ะได้ทุกห้องเลยค่ะในเรื่องของความปลอดภัยด้วย
เชื่อไหมล่ะว่า3.9 ล้าน
หนู หนูเข้ามาหนูงงมาก
3.9 ล้านได้อย่างนี้เฉพาะโครงสร้างนี่ก็ไม่รู้จะเท่าไหร่แล้วนะอย่าลืมนะเบอร์อะไรนะน้องลูกเจี๊ยบ
081-818-5998 คุณอ้วนค่ะ
อ่ะโอเคมาดูห้องนี้กันนะนี่อ่ะ4ห้องนอนแล้วใช่ไหมที่เราไปดูกัน
ค่ะ
อ่ะเราไปดูห้องนอนห้องที่5ห้อง master ห้อง main กันแล้วจะดูที่ว่ามันออกข้างหน้าออกข้างหลังออกยังไงกันแล้วมันทำไมต้องออกไปอ่ะนะ
นี่อันนี้สำหรับแบบว่า ห้องอันนี้เป็นห้องใหญ่ที่สุดนะคะเนี่ยห้องเนี้ย
เอ๊ะน้องลูกเจี๊ยบถามก่อน5ห้องนอนเนี่ยมันนอนก็ไม่หมดหรอกใช่ไหม
จริงค่ะ
เอาไว้ทำห้องเก็บของห้องทำงาน
ค่ะ
ห้องพระห้องอะไรก็ได้เต็มไปหมดเลย
ค่ะสำหรับรับแขกก็ได้ค่ะพี่บอย
เหลือกินเขาเรียกเหลือเฟือที่จะใช้เลยอ่ะนะ
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตหมุนตัวนิดนึง
ห้องนอนอันนี้จะเป็นห้องนอนที่ใหญ่ที่สุดค่ะพี่บอย
ห้องเมนเลย
มีห้องน้ำในตัวด้วยห้องน้ำนี่คือสวยมาก
เอาง่ายๆว่าคนที่เป็นเจ้าของบ้านนอนห้องนี้เลยแล้วคุณพ่อคุณแม่เนี่ยถ้าขึ้นบันไดไม่ได้ไม่ไหวเนี่ยก็ให้นอนชั้นล่างได้
ค่ะ ค่ะ
ส่วนห้องเล็กห้องน้อยก็คือให้ลูกอยู่
ค่ะห้องเนี้ยก็คือจะมีประตูอะค่ะออกข้างนอก
ไอ้น้องจะปิดประตู นิดนึง
ลมดีมาก
ลมแรง
ค่ะ
เอ๊ะหน้าบ้านหันไปทางทิศอะไรนะ
ทิศเหนือค่ะพี่บอยที่เนี้ยทิศเหนือ
ทิศเหนือ
ค่ะ
โทรหาพี่อ้วนนะชมได้วันไหนบ้าง
ได้ทุกวันเลยค่ะ 081-818-5998
ไม่มีวันหยุด
ค่ะ
อาจจะมาวันไหนก็มาเถอะนี่อันนี้ห้องเมนเลยนะเอ๊ะน้องลูกเจี๊ยบไปดูห้องข้างหลังก่อนระเบียงข้างหลังกัน
ค่ะ อ่า
ที่บอกว่ามันออกได้มันออกยังไง
มันเป็นเขาปูกระเบื้องแล้วก็ทำทางเดินไว้อะค่ะ
เอ๊ะเดี๋ยวน้องลูกเจี๊ยบนิดนึงแสดงว่าบ้านหลังนี้ปูกระเบื้องไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ด้านล่างก็ปูเต็มพิกัดเลย
ค่ะ แล้วก็มีต่อก๊อกน้ำอะไรไว้ให้ด้วยอะค่ะ
ขนาดระเบียงยังปูกระเบื้องเลยนี่ขอดูหน่อยท่านผู้ชม
สวยมากค่ะ
ไอ้บานนี้ใช่ไหมประตูที่ออกมาจากห้องเมื่อกี้
ใช่ค่ะ
นี่ท่านผู้ชมเบิ่งตาดูไปพร้อมผมว่าคุ้มไหมแล้วบ้านคนนี้อยู่แถวนี้กันเต็มไปหมดไม่ใช่บ้านร้างไม่ใช่บ้านลามีบ้านคนอยู่ทั้งหมดแล้วกลางคืนเนี่ยนะลองมาดูสิมันไม่ได้วุ่นวายอย่างที่ท่านคิดเลยนะครับอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีหมดเนี่ยบนที่ดินเนี่ย100
ค่ะ
ตารางวาพื้นที่ใช้สอยเนี่ย200 กว่าตารางเมตรขายแค่ 3.9 ล้านซื้อสดลดอีกซื้อผ่อนเนี่ยกู้ธนาคารเดี๋ยวเจ้าของพี่อ้วนเนี่ยพาไปคุยได้หมดนี่คือข้อมูล
ในหมู่บ้านเนี้ยบ้านหลังนี้จะใหญ่ที่สุดค่ะพี่บอย
ออกทางนี้ก่อนน้องลูกเจี๊ยบ
อ่าออกทางนี้ก็ได้
พาไปดูระเบียงนิดนึง
อ่ะข้างหน้าสวยมาก
ทีนี้ อธิบายนิดนึงมันจะมีนกนึกมาขี้บ้างตรงระเบียงไม่ต้องตกอกตกใจเพราะไม่มีใครอยู่พอไม่มีใครอยู่ปุ๊บนกมันมักจะมายึดครองกันนะนี่ สวยไหมท่านผู้ชมถ้าสวยก็ฝากพิมพ์สวยมาเหมือนเดิมหน่อยละกันนะครับเดี๋ยวมาดูตรงนี้กันสักหน่อยนึง
ก็จะมีไฟความสว่างเอาไว้ให้ค่ะ เยอะมากๆเลยค่ะ
นี่ระเบียงใช่ไหม
ค่ะ
นี่ลองดูดิ ออกได้กี่ช่องอะ2ช่องใช่ไหม
ค่ะ
ห้องนู้นก็ออกได้ นี่แล้วดูน้องลูกเจี๊ยบดูหน้าบ้าน นี่ท่านผู้ชม หันหน้าบ้านทิศอะไรนะเมื่อกี้
ทิศเหนือค่ะพี่บอย
ทิศเหนือ
ค่ะ
มีภูเขาด้วยสิ
มีนี่ไงอยู่ยอดนู้นเลย
ชื่อตำบลอะไร
เขาสามยอดค่ะ
แสดงว่าต้องมีภูเขา3ยอดแน่ๆเลย
1 2 3ค่ะพี่บอย
ไปน้องลูกเจี๊ยบเดี๋ยวลงไปชั้นล่าง
เนี่ยโรงพยาบาลก็อยู่เนี่ย เห็นตึกไหม
ตึกอะไรนะ
ตึกราชการอยู่เนี่ยค่ะ
อ๋อ
แค่โลเดียวค่ะ ห่างจากโรงพยาบาลแค่โลเดียวค่ะ
นั่นแหละโรงพยาบาล เห็นโรงพยาบาลเลย
ค่ะ
สมัยก่อนเขาเรียกว่าโรงพยาบาลลพบุรี สมัยนี้เขาเรียกว่าโรงพยาบาลสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะครับ เขาถามว่าพี่ไปพูดมาจากไหนเนี่ยฝึกพูดมาจากไหนกันนะครับ <laughs> ชมหรือบ่นไม่รู้นะครับ
คือมันสวยมากแล้วหนูแบบลมรอบทิศทางเลยหนูเข้ามาบ้านหลังเนี้ย เย็นมากๆเลยค่ะ สวยถูกใจมากๆสวยกว่าในกล้องอีกนะคะ
นี่น้องลูกเจี๊ยบดูข้างล่าง ดูข้างล่าง มองไปทางไหนก็มีแต่กระเบื้อง
พี่เขาใจดีมากๆ คือ ไม่ได้ขายแพงเลยอะค่ะพี่บอย คือวัสดุที่เราเห็นเนี่ยเขาอะมาทำรีโนเวทใหม่แล้ว
หนึ่ง
ยังไม่มีการใช้งานแต่อย่างใด ยังไม่มีใครมาอยู่เลยนะคะ ตอนแรกเขาจะขาย4.5 ล้าน
ตอนแรกนะ
ใช่
แล้วไปมาเศรษฐกิจแบบนี้เนาะ
หนูเข้ามาหนูคิดว่า7-8 ล้านค่ะ ก็คือแบบมันใหญ่ที่สุดในหมู่บ้านนี้เลยค่ะ
แล้วสรุปณเวลานี้ขายเท่าไหร่
3.9
3,900,000 บาทออกค่าโอนให้ทั้งหมดเป็นโฉนดคุดแดงตั้งอยู่ในหมู่บ้านเอราวัณอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี
ค่ะ ค่ะ ลพบุรีค่ะ
ไปดูข้างล่างหน่อยปิดประตูด้วยนะลมมันแรงอะนะบ้านเลขที่นี่จำไม่ได้นะ
บ้านเลขที่ 75/103 หมู่ 1 ค่ะ
อ๋อ
หนูจำได้แม่นเลย
75ใช่ไหม
ใช่ทับ103
ทับ 103
ค่ะ เป็นเลขแห่งความมงคลเลขแห่งความแข็งแกร่งนี่แล้วมาดูระบบนะคะ ระบบไฟเนี่ยเขาวางไว้ข้างล่างอะค่ะ2จุดเลยค่ะ
ชั้นบนมีชั้นล่างมีไปส่งท่านผู้ชมข้างล่างกันก่อนท่านผู้ชมอย่าเพิ่งหนีนะเดี๋ยวจะพาไปดูตรงนี้ว่า
ค่ะ
อยากให้เห็นไงว่าทรงบ้านเป็นทรงอะไรบางคนเข้ามาเอ้ยเพิ่งเข้ามาใหม่เพราะมันไลฟ์สดด้วยอาจจะจำทรงบ้านไม่ได้ใช่ไหมจะได้มาดูกันเอ๊ะมันทรงอะไรคุ้มค่าไหมแล้วก็จะไปส่งท่านผู้ชมด้านล่างกันเอ๊ะน้องลูกเจี๊ยบอย่าเพิ่ง
ค่ะ ค่ะ
ลงมา เมื่อกี้ที่พี่เดินผ่านมาบนหัวเนี่ยมันมีไม้เพราะถึงแม้อยากจะให้ท่านผู้ชมนี่
เนี่ยเหรอ
ถึงไหม
ได้ค่ะ
ไม่มีปวก
ไม่มีค่ะ ไม้แน่นมากเนี่ยบันไดไม่โยกเลยค่ะ
นี่เวลามาดูท่านผู้ชมมาโยกมาขย่มเธอว่านี่มีปวกไหม
ค่ะ
ไอ้เราน้องลูกเจี๊ยบเรากันตกนี่มีปวกไหม
ตรงไหน
ตัวที่จับอ่ะ
ไม่มีค่ะ
มันไม่มีปวกซ่อนอยู่แล้วมาทาสีทับไม่มี
ไม่มีเลย ค่ะ
ไปส่งท่านผู้ชมนอกบ้านกันท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับเบอร์พี่อ้วนน้องลูกเจี๊ยบเบอร์อะไรนะ
0818185998
เดี๋ยวเรามาส่งตรงนี้กันนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะครับใครเข้ามาชมก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์
ไม่ต้องเหนื่อยถอนหญ้าทำความสะอาดเลยค่ะพี่บอย
ไม่มีดิน
ไม่มีดินค่ะ
ไม่มีดินในพื้นที่จะหาที่ดินสักหน่อยหนึ่งไม่มีนะครับนี่ท่านผู้ชมทรงนี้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 ใครเข้ามาก็ให้ดูไว้ก่อนก็คือทรงนี้เลย
ค่ะ
อ่ะน้องลูกเจี๊ยบ
ใหญ่มากกว้างมาก
ก่อนไปเดี๋ยวพี่ทวนนิดนึง
ค่ะ
มันไม่หมดเฟรมกล้องดิบ้านใหญ่มาก
บ้านมันใหญ่มาก
นี่นี่นะนี่นะ
อันนี้โรงจอดรถอยู่ข้าง
ใหญ่โตมโหฬารมากเลยนะ
ค่ะ
บ้านเลขที่1 75
75/103 หมู่ 1 ตำบลเขาสามยอด อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรีค่ะ
หมดนี่แค่3.9 ล้าน
ค่ะ
อ่ะไปแล้วก่อนไปนี่ขอเบอร์พี่อ้วนไปอีกรอบเดียว
0818185998
มีหลังเดียวหมดแล้วหมดเลยเจ้าของขายเองโทรไปคุยโทรไปต่อรองกันละกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่ะวันนี้ขอบคุณมากน้องลูกเจี๊ยบขอบคุณพี่อ้วนมากนะครับ
ค่ะ ยินดีมากๆนะคะบ้านสวยมาก
อ้าวสวัสดีครับเอาปิดประตูเลย
ๆแคปหน้าจอไว้ก็ได้นะคะเป็นเบอร์โทรค่ะ
อ่ะก่อนไปแคปหน้าจอกันดีกว่าไหนๆมันโชว์แล้ว
อ่า
อ่ะไปแล้วนะครับสวัสดีครับ